สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงญาณิศาพงษ์นภาลักษณ์นะคะ จากแผนกตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเพชรเวชนะคะ วันนี้ก็คือจะมาแนะนำเรื่องว่าทำไมเราจะต้องตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็คือจะเป็นการช่วยเช็คว่าเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงหรือเปล่า สุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยความจริงมันคืออะไรกันแน่ ทุกคนคิดว่าสุขภาพที่ดีคืออะไรกันคะ คือการที่เราเข้ายิมต้องออกกำลังกายเยอะๆ หรือว่าคือการที่เราจะต้องกินอาหารที่หวานน้อย เค็มน้อย โซเดียมต่ำ น้ำตาลน้อยหรือเปล่าคะ หรือว่าการมีสุขภาพที่ดีของเราเนี่ยคือการที่เรากินในสิ่งที่อยากกินได้ และเราสามารถที่จะไปเที่ยว หรือว่าไปที่ที่เราอยากไป จะขึ้นเขาจะลงห้วยก็ทำได้โดยที่ไม่ติดขัด การที่เราจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยคือเราจะต้องมีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงก่อนจริงไหมคะ ซึ่งการที่เราจะรู้ในส่วนนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นบทบาทของเรื่องการตรวจสุขภาพประจำปีจะมาช่วยเรา ยกตัวอย่างเช่นการตรวจสุขภาพเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเจอโรคได้ไวขึ้นนะคะ อย่างเช่นการเป็นเบาหวานชนิดที่สอง ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าเบาหวานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเรากินอาหารหวานวันนี้ เรากินน้ำแข็งใสวันนี้ หรือว่าเรากิน ไอศกรีมวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะเป็นเบาหวานเลย การเป็นเบาหวานเนี่ยมันเกิดจากการสั่งสมในการกินทุกๆวันเป็นปีๆอย่างเงี้ยค่ะเราจากนั้นเราก็จะรู้ว่าน้ำตาลในเลือดเราอ่ะจะค่อยๆสูงขึ้น แล้วเราจะรู้น้ำตาลว่าน้ำตาลในเลือดเราจะค่อยๆสูงขึ้นได้ยังไง ก็คือเราต้องตรวจจริงไหมคะ เนี่ยแหละค่ะบทบาทของการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยนอกจากที่ว่าเราจะเจอโรคไวแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากินอาหารได้ดีอยู่หรือเปล่ามีประโยชน์ต่อร่างกายจริงไหมอย่างเช่นเรากินหวานเยอะไปหรือเปล่าหรือว่าเรากินเค็มเยอะไปเรากินน้ำน้อยไปไหมอาหารเสริมที่เรากินอยู่หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้อยู่ตอนนี้มีผลต่อตับต่อไตเราหรือเปล่าค่ะตรงนี้เรื่องการตรวจสุขภาพก็จะช่วยเราได้ในส่วนนี้เยอะโดยเฉพาะในเมื่อเราตรวจแล้วเราเจอโรคการเจอโรคไวการรักษาได้ไวก็จะทำให้เราสามารถหายเป็นปกติได้ไวค่ะการตรวจสุขภาพนะคะไม่ได้มีแค่เรื่องของเบาหวานความดันไขมันนะคะแต่ว่าเรายังสามารถตรวจเรื่องของตับเรื่องไทรอยด์นะคะเรื่องโรคหัวใจแล้วก็โรคปอดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วยนะคะแผนกตรวจสุขภาพของเรานะคะนอกจากเปิดบริการรับตรวจสุขภาพแล้วเราก็ยังมีบริการเรื่องการฉีดวัคซีนด้วยนะคะทุกคนเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะวัคซีนก็จะมีตั้งแต่วัคซีนไวรัสตับอักเสบ บี ซึ่งป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี นะคะแล้วก็จะมีวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะที่จะฉีดปีละครั้งทุกๆปีแล้วก็มีวัคซีนล่าสุดมีวัคซีนตัวไข้เลือดออกด้วยนะคะแล้วก็คอตีบไอกรนบาดทะยักรวมถึงวัคซีนป้องกันเรื่องปอดอักเสบในกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปและคนที่มีปัจจัยเสี่ยงเป็นโรคต่างๆได้ด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครยังลังเลไม่รู้ว่าจะตรวจสุขภาพยังไงดีนะเออเราอายุถึงในการตรวจสุขภาพหรือยังนะคะอย่างนี้สามารถมาปรึกษาได้ที่แผนกตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลเพชรเวชชั้นสองได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ